วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเขียนแสดงทิศทางบานเปิดแต่ละบานนะครับ เรามาดูว่าใน SketchUp นะครับ เวลาเราจะเขียนอะไรพวกนี้เราจะเขียนยังไงนะครับ เหมาะสำหรับถ้าถ้าเกิดเราต้องมาเขียนงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วเราต้องแสดงทิศทางบานเปิดให้เห็นนะครับ หรือว่างานสายงาน interior นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าใน Sketchup เนี่ยเราต้องไปเซตเส้นตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับนะฮะเดี๋ยวลองดูว่าอ่ะประมาณนี้นะครับ จะเห็นว่า บานเราแสดงเป็นภาพอย่างนี้อ่ะเราอาจจะต้องแสดงทิศทางเส้นอย่างนี้ให้เห็นนะครับ แล้วก็เส้นอาจจะเป็นเส้นประนะครับ ไม่ใช่เส้นทึบนะครับอ่ะนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวลองดูว่าทำยังไงนะครับ ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราเปิด SketchUp ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นแบบตัวอย่างนะครับ วิธีก็คือว่าอย่างแรกนะครับ ผมเนี่ยใช้ดินสอไปก่อนนะครับ แต่ว่าบานข้างบนแล้วกันนะครับ เขียนนี้นะครับ อ่ะอย่างนี้นะครับ สองเส้นนะครับ อ่ะโอเค แล้วก็อาจจะ make group ไว้นะครับ select แล้วก็ make group ไว้นะครับ โอเค แล้วก็มาทำ อย่างนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ฉะนั้นเวลาเราเราจะตีเส้นมุมตรงนี้ต้องเข้าต้องเข้า mid point นะครับ ก็คือต้องเข้า กึ่งกลางระหว่างความสูงของบานนะครับ แล้วก็ make group ไว้นะครับ ส่วนบานสุดท้ายอาจจะ ตรงนี้นะครับ ก็ อ่าเนี่ย mid point นะครับ แล้วก็ ก็ make group นะครับเราทำอย่างนี้ไปทุกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดเราจะแสดงว่ามันเปิดยังไงนะครับ แล้วก็ตีเส้นอย่างนี้นะครับ หากึ่งกลางให้เจอ หา mid point นะครับ ก็คลิกเส้นไปเรื่อยๆนะฮะ คลิกขวาแล้วก็ make group ไว้อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตรงนี้อีกบานหนึ่งก็พอละนะครับ นี่ ก็ make group นะครับ อ่าทีนี้ พอเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ จะเห็นว่าเส้นที่เราสร้างเนี่ยมันเป็นเส้นทึบใช่ไหมครับ วิธีก็คือว่าผมอาจจะต้องขอเป็นเส้นประนะครับ ทีนี้ให้เรานะครับ ไปตั้ง layer ให้เขานะครับ ไปตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ อาจจะเขียนว่า แสดงบานเปิดนะฮะ นี้ลองตั้ง layer ดูนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ทีนี้ใน เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยครับ พวกนี้มันจะมี ที่เขียนว่า default ตรงนี้นะครับ เราคลิกเอาไว้ที่ default นะครับเลือกประเภทเส้นนะครับ เส้นตอนนี้ที่เขาเซตให้เราคือเป็นเส้นทึบนะครับ เราเลือกได้เลยว่าเป็นเส้นแบบไหน สมมติว่าผมเลือกเส้นแบบนี้ อ่าเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมา select ละ select ที่เส้นทุกเส้นนะครับ อ่าแล้วก็มาเลือกเส้นที่เราเลือกเนี่ยให้มันกลายเป็น layer ที่เราไปตั้งก็คือแสดงบานเปิด จะเห็นว่าเส้นมันจะทำให้เราแล้วนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยเห็นไหมฮะเราก็จะได้ลักษณะเส้นที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคทีนี้ไม่ยากเลยเห็นไหมครับแต่ทีนี้ ตรงนี้เราจะเซตได้นะครับ อย่างแรกก็คือว่า เราต้องไปตั้ง layer นะครับ หนึ่งเลยคือเราต้องมาตั้ง layer ตรงนี้นะครับ แล้วเรามาที่ default ตรงนี้แล้วก็เลือกเส้นเอานะครับสองก็คือว่าเวลาเราไปที่สไตล์นะครับ เราเรากลับมาดูที่สไตล์แล้วก็มาดูที่ edit นะฮะตรงนี้เราต้องติ๊กไว้นะ ถ้าเกิดไม่ได้ติ๊กเนี่ยถ้าถ้าผมเอาออกนะ มันจะไม่แสดงลักษณะเส้นให้ ตรงนี้ต้องติ๊กไว้เลย ถ้าเกิดสุดท้ายเราต้องมาแสดงลักษณะนี้นะครับอ่าโอเค ก็จะเห็นว่าไม่ยากเลยนะครับ เราก็เขียนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงไหนที่เป็นบานเปิดนะครับ เราก็ใช้ คำสั่ง dash นะครับ เครื่องมือ dash เนี่ยช่วยนะครับ แต่ว่าต้องตั้ง text นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะฮะโอเคครับหวังว่าก็คงมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ